เปลี่ยนไฟเบอร์แล้วก็สองล้อจัดหนักไปเลยก็เสียเบล
อ่า
เสียเบล
เพราะว่าผมที่ว่าคันที่ว่าจัดหนักๆไม่เคยได้หนักกับเขาเลย ไอ้คันไอ้ที่ว่าจะหนักก่อนๆก็ไม่ว่างได้ทำช่วงนั้นช่วง หลายเรื่องวุ่นวายแต่ผมไปนะเดี๋ยวพาพา พาเมียไปรักษาก่อน
ไม่ได้
ทำมาป่วยไว้เก้าเดือนแล้ว
หน้าไหนคิดดู
ทำป่วยก็เดือนโอ้โหทำป่วยเก้าเดือนเลยครับ
พี่คิดดูดิ เออ
เออป่วยเก้าเดือน
ช่างตัว อ่า
นี่ลองลองทำไมวิลลี่ทำไม่เป็นอ่ะ
ผมยังทำไม่เป็นเลยครับ
เอ้ย
ไม่มีน้ำยานี่หว่า
โอ
เอ้ยเอ้ยพี่ก็จะพูดใหม่ขออีกรอบนะครับ
้
ไม่มีน้ำยานี่หว่า
อ้ายมองเห็นตัวกับเขาช่างมีความสุขตลอดเวลายินดีที่ตัวเจอคนในฝันที่ดีกว่าอ้ายไม่อ่อนอุมากำอูกำจาอ้ายคงบ่เพาะบ่หวานมันมันหรอกเนาะสุดท้ายก็คงต้อง
ลิ้นสองห้าศูนย์นะทุกคน บักเอกเลยอ่ะ
หมกกรองด้วย
ใหญ่ชิบหาย
หมกกรองด้วย
โอ้โหหมวกกวาง
เมื่อก่อนในเมื่อก่อนใหญ่แต่ตอนนี้ธรรมดาไปแล้ว
รุ่นไหนวะ
โอ้โห
หมกกรองวิ่งได้อ่ะ
ใจอ่ะสเตอร์ใช้เท่าไหร่อ่ะช่างตัวนี่
เล็กจัดนะ
สิบ
ห้าที่เท่าไหร่
สิบห้าห้ายี่แปด
มาแล้วถึงหมดแล้ว
ห้ายี่แปด
ห้าแปดนับดูดิผมว่าน่าจะ
นานแล้วนานแล้วนะแต่ตอนนี้มันก็ต้องแบบหน้าต้องได้เพิ่มแล้ว
ไม่ตอนนี้
<laughs> ข้างหน้า
มันยุคไหน
ใช่แคมแบบอะไรมันก็เปลี่ยนมาเยอะเลย
เนี่ยรถในตำนานนะผม
รถรถในทำนาน
นี่ รถในตำนาน
ในทำนานในทำนาน
รถในตำนานนะ
ในทำนาน
ทำนานสุดๆเลย
ยุคแรกเมื่อก่อนมันออกด้วยตัวเองด้วยนะ
ไม่ อ๋อไม่ใช่ได้อย่างมันเมื่อก่อนตอนที่ตัวหัวฉีดไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็กลับมาแล้วก็มาทำหัวฉีดไม่รู้ทำคือไม่รู้อะไรทักอย่าง
ที่เป็นระบบหัวตายห่า ใช่
แต่ไล่ไปไปเจอปัญหาอะไรแก้เฉพาะนะเอาแก้ปัญหาตรงหน้าที่มาเจอไม่ใช่ว่าคือไม่มีไม่เคยทำอ่ะพูดง่ายๆใช่ไม่มีตัวเลขไม่เคยทำไม่รู้ว่า
คือคือไม่มีตัวเลขอ่ะ เอาง่ายๆไม่มีตัวเลขอ่ะ
อะไรเท่าไหร่อ่ะ
มันก็เหมือนกับว่าเรางมหาสิ่งของอะไรสักอย่าง
แล้วงมหาเครื่องนี่แล้วกล่องอีกอะจูนจูนกล่องอีก
เปล่า
จูนกล่องแรกๆไปเรียนมาใหม่ๆด้วย
<laughs> เรียนใหม่ด้วยโอ้โห
เพิ่งเพิ่งเรียนมา
คือโดยสรุปแล้วช่างตัวหมดเวลากับรถหัวฉีดกะคันนี้ก็ประมาณปีหนึ่งได้ไหมครับ
ไม่เป็นปีแต่รู้
โอ้โห
ปีหนึ่ง
แต่รู้แต่รู้รู้ก็มีพื้นฐาน ไอ้รถกล่องเนี่ยมันวิ่งไม่วิ่งมันอยู่ที่เครื่องยนต์มันไม่อยู่ที่กล่องไม่อยู่ที่คนจูน
อ๋อ อ่า
ถ้าเครื่องยนต์ลงตัวคือนอนจูนก็แรงอ่ะจริงๆอาจารย์อาจารย์ที่สอนผมก็บอกเลยบอกนอนเปจูนไม่ต้องดูอะไรจูนจูนเด้งๆปุ๊บก็เร็วอยู่ที่เครื่องยนต์อ่ะ
อ๋อ คือมันอยู่อ่าจะแรงไม่แรงอยู่ยึดที่เครื่องยนต์ไว้ก่อน
เครื่องยนต์ต้องสมบูรณ์อ่ะ
ต้องสมบูรณ์ไว้ก่อนกล่องนี่คือมาที่หลัง
ใช่มาจูนมาเก็บรายละเอียดให้มันสมบูรณ์อ่ะ ช่วยเสริมขึ้นแค่นั้นนะเหมือนมันก็
คือมันจะไม่แบบว่ารถอ่าเครื่องยนต์ห้าสิบกล่องห้าสิบนี่ไม่ใช่
ก็เหมือนเมื่อก่อนอ่ะเด็กมาสมมติเดิมๆมาเดินเบาไม่ได้วิ่งมาทำมาลูกสเต็ปสมมติห้าสามอันเนี้ยวิ่งร้อยยี่
ครับ ครับ
มาถึงพี่ผมใส่กล่องหน่อยจมไหมไหม
ของตัวเดียวต้องจมมัน
ผมก็ต่อลำบากเลย
โอ้โหผมคิดแล้วคิดอีกนะ
จริงมีมีมีมาเยอะเลยอะแต่ฝากความหวังกับช่างจูนอะ
หนักใจหนักใจ
อื
โอ้โห
ม
ซึ่งมันไม่ใช่เลยอะ
ไม่ไม่ต้องไปว่าคนอื่นนะฮะเมื่อก่อนผมก็คิดว่า
จริงทุกคนมาตั้งความหวังเลยมารถรถ
กล่องตัวเดียว
ใช่
วิ่งไม่ได้มา
แต่ถ้าจะให้เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นี่สักสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นได้ไหมครับ
รถ อะไรอ่ะ
อ่าในเรื่องที่แบบว่าทำให้รถมันดีขึ้น
กล่องครับ
ใช่มันก็ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
กล่องเรื่องกล่องประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อ๋อ
มันสมบูรณ์ขึ้นแต่พอสมบูรณ์ปุ๊บมันก็เร็วขึ้นมามันก็แรงขึ้นมาทันทีอ่ะมันก็เลขอะไรลงตัว
อืม
อ่ะรื้อละ
นอกนั้นก็จะรวมไปที่ท่ออีกเนาะ
ใช่หลายๆอย่าง
ท่ออีกหลายอย่าง
ประกอบอ่ะก็บอกอะไรมันต้องลงตัวมันต้องสมบูรณ์อ่ะเห็นไหม
จะเหลือแต่โครงล่างแล้ว
อ่า
รื้อจะหมดละ
รื้อแป๊บเดียวเนี่ยรื้อ
แป๊บเดียวเอง
รื้อไปแล้วรื้อแป๊บเดียว
ทำไมคุยเพลินอ่ะประเด็น
ไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่ถึงยี่สิบนาทีมั้ง
ไม่ถึง
ไม่ไอ้รื้อแป๊บเดียวประกอบครึ่งปีอีกเดี๋ยว
อ่า
<laughs>
ปีหนึ่งนะ
ไม่ไม่ครึ่งปีแล้วแหละตอนนี้
ไม่ถึงปีแล้วรอบเนี้ย
เพราะว่าผมจะแบ่งเวลาไอ้มามาไล่กลางคืนมาทำกลางคืนมาทำโอไอ้รถที่เราอยากรู้อะแล้วก็
ต้องทำโอทีด้วย
บอกแล้วถ้าถ้าคอยว่างผมไม่ได้ว่างเพราะตั้งแต่ผมเปิดร้านมาจะยี่สิบปีผมไม่เคยได้ว่างไม่เคยไม่เคยได้อยู่กับนอกจากป่วยอะถึงจะได้นอนปกติอะ
อ่า ใช่ ใช่ครับการันตีได้
หนึ่งชีวิตเข้าอยู่กับรถ
เพราะว่าพี่มาเที่ยวที่ร้านช่างโตยเมื่อไหร่ก็คือแกก็จะอยู่ที่ร้านตลอด
ไปไหนก็
<laughs> ไม่เคยไปเที่ยวไม่เคยไปไหนก็แปลกคนเหมือนกันว่าทำไมไม่ทำไมคนเราไม่ใช้ชีวิตแบบ
ไม่เลย
เออไปพักผ่อนบ้างอะไรเงี้ย
อ่าไปพักผ่อนบ้างอะไรบ้าง
เนี่ยก็ผมผมชอบเนี่ยผมชอบเนี่ยมันก็มันก็เนี่ยพัก
เนี่ยพักผ่อน เพราะคนชอบ
อ๋
ผ่อนของผม
คนมันต้องชอบจริงๆอ่ะ
อ คือมันอยู่ในสายเลือดเลยแบบ
อืมมันตั้งแต่เด็กๆอยาก
มันต้องชอบจริงๆเลยอ่ะ
รถเนี่ยถ้าคนเข้าใจจริงๆหรือคนที่ว่านั้นจริงๆอ่ะ
ครับ
มันมีใหม่ไหมศึกษาอยู่เรื่อย
อ๋อคือมันไม่ตายตัว
ๆมันไม่มีตายตัวไม่มีคำว่าสุดยอด ไอ้สุดๆอ่ะไม่เคยผมไม่เคยเห็นไอ้สุดๆอ่ะ
อืมก็คือ
ไอ้สุดๆเต็มระบบเต็มที่สุดของสุดนั่นอ่ะมันมันมีแค่ สมบูรณ์ที่สุดของชั่วโมงนั้นหรือว่าช่วงนั้นพอสักพักก็มันก็มีดีกว่ามายิ่งเขายิ่งไล่ยิ่งเจอ
อื ม
เหมือนเทคยี่เลยก็พาไปเรื่อยพาไปช่วยพาไปนั้นให้มันดีขึ้นเรื่อยๆก็เหมือนรถอะเมื่อก่อนเห็นไหมคาบูตอนนี้มาเป็นหัวฉีดแล้ว
ใช่ครับ
เมื่อก่อนอะตอนตอนที่เขาแต่งคาบูกันอะ
ครับ
ผมก็เข้าหูผมก็เองยังเคยคิดเลยว่ายังไงก็สู้คาบูไม่ได้หัวฉีดอะเพราะเราไม่รู้ไม่เข้าใจในในในการทำงานของมันแต่พอรู้พอเข้าใจปุ๊บตอนนี้เห็นไหมรถแข่งหัวฉีดล้วนๆไม่มีคาบูเลยเพราะมันทุกอย่างมันลงตัวกว่ามันมันเซ็ตได้ทุกอย่าง
หัวฉีด ใช่ครับ อ่าพอมาเป็นเมื่อก่อนเป็นยุคคาโบตอนนี้มาเป็นยุคหัวฉีด
หัวฉีด
หัวฉีดแล้วตอนนี้หัวฉีดล้วนๆ
อ่าหัวฉีดแล้วอนาคตเรายังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร
เออใช่ ไม่รู้จะมีอะไรบ้าง
อนาคตก็หัวฉีดนะแต่ว่ามันมันจะมีอะไรช่วยอีกหลายๆอย่าง
อาจจะเป็นไฟฟ้า
มันน่าจะมันอ่ะน่าสนุกอ่ะ
แต่รถรถไฟฟ้าก็มาอยู่
รถไฟฟ้าก็
น่าสนุก
เริ่มมานี่มาแล้วนี่แป๊บเดียว
เดี๋ยว
เสร็จแล้วนี่
หรือแป๊บเดียว วานรื้อยากอยู่นะชุดสีนี่นะ
ถ้าเราเลือกกันเองอะ
ใช่
ไม่ยากเพราะมันมีน็อตมันชอบแอบอยู่ข้างใน
ใช่ มันแบบนิดนิดหน่อยหน่อยๆหมดเลย
แล้วอีกอย่างรถรุ่นใหม่ๆของ Honda มันใช้ไอ้หัวระเบิดอะหัวพุกหัวที่ว่ากดไปกิ๊บล็อกอะ
อ๋อใช่ใช่ตัวดำๆอ่ะ
อ๋อไอตัวดำ
อ่ากิ๊บกิ๊บล็อกนั่นแหละมันดึงยากถ้ามันเข้าใจหักหมด
โอ้ดึงพังหมดอ่ะ
ๆอืมก็ดึงให้ขาดเลย
ดึงขาดเลยอะบอกเลย เดินไป
อ่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ดูทุกจุด เสร็จดูดิ
เออเราก็เป็นคนชอบด้วย
ชอบดิชอบพอได้พอได้อ้างไปเที่ยวอ่ะ
ใช่มันได้ไปเที่ยวเขาจะไปเที่ยว
พอพอตั้งนั่งทำอย่างนั้นแหละพอเจ๊ก็พอ
เฮ้ย
เจ๊แป้งหลับก็หาเรื่องเที่ยวเทรถเทรถ
ไปเลยจัดเลยใช่อ่ะ ใช่ไปเทรถแต่จริงไม่แล้ว
เออเทรถอยู่ในซอยอ่ะ
ใช่ครับไม่จริงหรอกไอ้นั่นอ่ะไม่มีอยู่จริง
ที่ไหนได้ไปจอดรถ
เทอยู่ในซอยอ่ะ
<laughs> ซอยไหนนั่นตัวซอยไหน
ซอยที่เขาปิดอยู่ช่วงนี้
เขาปิดอยู่
ที่ที่บิลลี่ไม่ไปไหนได้ไม่ได้ที่เครียดเครียดอยู่ที่บ่นว่าเครียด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 นั่นแหละเพราะซอยปิดนะ
อ๋อ ว่าอยู่เป็นอะไรสักที
ซอยปิดไม่มีที่ปลดปล่อย
<laughs>
อืมไม่ได้ยิน
ไม่ ไปน้องๆอย่าเชื่อผมเยอะนะเพราะผมส่วนมากผมจะเอาเรื่องจริงมาล้อเล่นทั้งนั้น
อ่าอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
นั่นไง คำนี้แหละ
พอเรื่อง
คำนี้
พอเรื่องจริงมาล้อเล่นทั้งนั้นแหละ
เออเอา
คำนี้แหละที่แบบว่าเอ่อคนคนจะเชื่อเยอะ
<laughs>
นะฮะ
ถอดแทนด้วยประกับด้วย
เบรก
ครับครับถอดแหนก็เปลี่ยนเมื่อก่อนเขาใส่อะไรเทพใส่กันสวงกันสะบัดอะไรไม่รู้เขาอุตส่าห์ไปใส่ถึง
อ๋อแรกๆเย่
อุตส่าห์ไปใส่ถึงบ้านดอนนะ มาถึงไปใส่ปุ๊บปั้มอยู่วันสองวันไม่รู้กว่าจะใส่เสร็จมาว่าผมถอดทิ้ง
โอ้โห
มันเลี้ยวไม่ได้อะ
ป้อมใส่
แล้วขามันที่ล็อกเล็กล็อกเล็กอยู่
แล้วมันอ่ามีผลเสียอะไรไหมฮะเชียงตัว
แล้วคิดดูติดตั้งมาไอ้เลี้ยวได้จากนั้นเหลือเลี้ยวครึ่งเดียวแล้วเลี้ยวยูเทิร์นคิดดูแต่ยูเทิร์นรถถนนปกติอะยูเทิ
มาต้องอย่างนี้ไง
คือต้องกว้างกว่าเดิม
ร์นไม่ได้เออต้องกว้างต้องไปหาต้องไปหาสนามฟุตบอลนะยูเทิร์นได้อะ
เออ
โคตรอ่ะ
รู้ว่าพี่
ผมทิ้งไงถอดทิ้ง
ไปปั้มอยู่หลายวันด้วย
เออไปวันสองวันไม่รู้หาเรื่องหาเรื่องเที่ยวไม่รู้เปลี่ยนไฟเบอร์แล้วก็
มาที่นี่ทีเดียว
ใช่
สองล้อจัดหนักไปเลยก็เสียเบล
นะ
เสียเบล
เพราะว่าผมที่ว่าคันที่ว่าจัดหนักๆไม่เคยได้หนักกว่าเขาเลย ไอ้คันไอ้ที่ว่าจะหนักก่อนๆก็ไม่ว่างได้ทำช่วงนั้นช่วง หลายเรื่องวุ่นวาย
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นหน้างาน ทางร้านด้วย
งานงานในร้านแล้วก็ช่วงสถานการณ์แบบนี้มันยิ่งผมบอกตรงเลยผมเหมือนกับช็อตจะไปครึ่งปีอะที่ทำอะไรไม่ก็ถูกกับงานในร้านก็ไม่ลงตัวงานข้างหน้าก็วุ่นวายเนี่ยเพิ่งลงตัวเพิ่งคล่องเพิ่งตัวเพิ่งได้อยู่
อืม
จะ
เหมือนกับประสาทเรามันไม่ มันไม่กับร่างกายกับไอ้สมองมันไม่สัมพันธ์กันแล้วแล้วไปทำอะไรได้อะ
ใช่ใช่ครับ
ขนาดนอนดึกยังเบลอแล้วก็นี่มองคิดดูผมก็เลยไม่นะแต่ผมไปนะเดี๋ยวพาพา พาเมียไปรักษาก่อน
ไม่ได้
ทำมาป่วยไว้เก้าเดือนแล้ว
นั่นน่ะคิดดู
ทำป่วยเก้าเดือนโอ้โหทำป่วยเก้าเดือนเลยเหรอครับ
พี่คิดดูดิ เออ
อ่าป่วยเก้าเดือน
ช่างตัว อ่า
นี่ลองลองทำไมวิลลี่ทำไม่เป็นอ่ะ
ผมยังทำไม่เป็นเลยครับ
เอ้ย
ไม่มีน้ำยานี่หว่า
โอ้
เอ้ยเอ้ยพี่ก็เคยพูดใหม่ขออีกรอบนะครับ
ไม่มีน้ำยานี่หว่า ไม่มีน้ำยานี่หว่า
ถูกใจคำนี้ผมชอบคำนี้ผมชอบ
คำซอยก็ไม่เปิดนะ
<laughs> สอนก็ไม่เปิด
พรุ่งนี้ได้มีข่าวดีแน่
น่าจะมีแล้วแหละ
จริงมิลลี่ผมผมบอกให้นะผมมีประสบการณ์มาแล้ว
คิดลำบากนะแบบว่าเราต้องมาดูเก้าเดือน
โอ้ยวิลลี่ ถ้าพอมีปุ๊บขึ้นมาเหมือนกับมีเหตุการณ์บังคับอะเราไหวเชื่อผมส่วนมากบางคนคิดว่าไม่ไหวไม่ไหวอย่างนั้นอย่างนี้มันจะขยันขึ้นมันจะ
อืมผมนึกออก เข้าใจเข้าใจ
อ๋อ
แต่ทุกอย่างมันจะคิดเรื่องตังอะไรทุกอย่างมันจะใช้อะไรจะคิดเยอะ
ก็คือระมัดระวังมากกว่านี้
ใช่ระมัดระวังทุก
ขยันมาก
แล้วก็
อย่างแล้ว
ขึ้น
มีขยันมากขึ้นกระตือรือร้น
ขยันขึ้น จากจากนอนตื่นเก้าโมงก็เจ็ดโมงแปดโมงนี่
ต้องลุกละ
ตื่นแล้วต้องตื่นแล้วลุกแล้ว
อ๋อ
พอมีภาระปุ๊บมันทำให้นั้น
คือมันเป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบ
ใช่ทุกอย่างกับบางคนคิดอ่ะเดี๋ยวค่อยทำค่อยทำยี่สิบปีอ่ะคิดดูผมทำอยู่เกือบยี่สิบปีแล้ว
โอ้โห
ของที่อยากทำยังทำได้ไม่หมดเลยมันมีหลายอย่างที่เป็นตัวแปรจริงแต่เราค่อยทำค่อยทำเวลาก็เหลือน้อย มันทำ
ขนาดยี่สิบปีนะแล้วเราแบบโอ้โหแล้วพวกเรายังเหลือเยอะนะ
ใช่
ที่ว่าอยากทำอ่ะ
ใช่
ไม่ได้ทำเลย
ผมเริ่มทำตั้งแต่
แต่ยังไม่ได้ทำเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลยผมอ่ะ
ในช่วงนี้
ป้า
มันสภาพแวดล้อมเศรษฐกิจ
ใช่
มันเป็นตัวแปรเยอะ
ใช่
ตัวดูโครงอะไรนะ
อืม ตัวถัง
ไม่รถใหม่
ดูแบบ
มันยังดีอยู่เลย
อะรถใหม่รถใหม่
ดูดีมาก
รถใหม่
ใหม่
ใหม่เลยใหม่เชียว
พี่ตัวแล้วถ้าสมมติว่าบางคนออกรถมาใหม่แล้วเอามาทำเลยนี่มันมันดีไหมฮะจ๊ะ
นี่ ดีกว่าเลยทุกอย่างมันมัน
ดีกว่า
เหมือนกับใหม่หมดอ่ะมันไม่มีอะไรพร้อมที่จะที่จะเสียเหมือนกับทำรถวิ่งก็ผิดกันด้วยนะ
อ๋อ วิ่งก็ผิดกันด้วย
ใช่ทำรถหลักพันโลกับหลักแสนโลยังไงก็ต้นทุนก็ต่างกัน
อ่า
วิ่งก็คนละเรื่องกัน
อื
เพราะไอ้พวกรถที่ใช้งานเยอะพวกเซ็นเซอร์ทุกอย่างมันทำงานมันใช้งานมานานแล้ว
ม อื
มันก็
ม
ไม่สมบูรณ์เหมือนรถใหม่
คือถ้าสมมุติว่ารถใช้มาเป็นสิบยี่สิบปีถ้าอยากให้เหมือนใหม่
เนี่ยตีก็แสนโล ตีก็แสนโล
ถ้าอยากให้เหมือนใหม่ก็คือรื้อหมดเลย
ต้องใหม่หมดรวมทั้งรวมทั้งสายไฟอะและลูกปงลูกปืนหมดอะแข้งเครื่องก็
โอ้ต้องทำใหม่หมดเลย
รถใช้งานมันก็สึกอะ
อ๋อ ถ้าแบบนี้ก็คือซื้อ
คันใหม่ดีกว่า คันใหม่
รถใหม่เอามาทำอ่าง่าย
อ่าคันใหม่ ถ้าอยากให้อยากให้แบบบอกว่าพี่ผม
อยากให้แบบ
step นี้ราคาเท่าไหร่อ่ะบอกเอารถใหม่มาเลยผมตีให้จบแต่ถ้ารถเก่าอ่ะบางทีบอกตรงไม่กล้าประเมินราคา
อ่า ใช่ครับผมเพราะว่าไม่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 เจอแบบหน้างานจริงๆอืม
ใช่เหมือนกับเราบอกน้องประมาณนี้นะพอมาปุ๊บยังได้ไม่ถึงครึ่งเหมือนนี้แล้วก็ส่งงานก็ไม่ได้อึดอัด
อ๋อ นี่นะครับ
แล้วถ้าจะให้ส่งงานได้ก็ต้องเข้าเนื้อก็มันก็เลยต่างกันแค่ศูนย์จุดสองมันเนี่ยมันก็มีปัญหาแล้ว
ใช่ อืม
เจอกันครับเจอกัน
เจอกันเจอกันครับผมก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
จังหวะนี้ช่างตัว
ครับเนี่ยฝากติดตามน้องมันอย่างเดียวเป็นไง
ก็ ฝากติดตามน้องวาฬกันมาให้ดีนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณช่างตัว
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
นะที่สละเวลามาให้ถ่ายคลิปนะครับผมมา
ไม่เดี๋ยวต่อไปก็มาเรื่อยๆ
ครับผม หลังต่อจากนี้ก็จะมาเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าฉากนี้มุมนี้เป็นของพวกเราของพวกเรา
เออจัดใหม่เลยอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเบิกตังค์ไอ้เจ้าของช่องคนละสามสี่หมื่นมาทำ
ทำร้านใหม่
ทำติดกับตู้กระจกตรงนี้สักคนละห้าหมื่น
<laughs> ต้องจัดครับต้องจัด
บอกใครจะถ่ายขอ คนห้าหมื่น
อ่าเอาดิ
ติดกระจกติดกระจกติดแอร์เลย
ติดกระจกติดแอร์ด้วย
ติดแอร์เลย
สบายนะนี่ตรงเนี้ยได้อยู่
มานั่งแถวนี้แบบเอากิ๊กเอาอะไรมานั่งนี่
อะไรอ่ะ
เอาอีกแล้วช่างตัวดูดิเวียนเข้าเรื่องนี้แล้วอ่ะผมผมโอ้โห
ไอ้โม้คนมีน้ำยายังโม้อีก
ใช่ใช่ไหมพี่ใช่ใช่
มีน้ำยายังโม้อีก
ไปฟูวันนี้
นะ
ไปไปไหนพี่
ฮะ
ไปไหน
กลับบ้าน
ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
กลับบ้านไง
ทำอะไรกลับบ้าน
มึงก็จะทำอะไรกลับบ้าน
ทำลูกทำลูก
เออลูกเออลูก
ทำลูกนะได้ลูกเลยอยากมีแรงบันดาลใจอ่ะ
เออดูแล้ว
กลับบ้านแล้ว
โอเคกลับบ้านไป
โดนเยอะละวันนี้ ไปแล้วผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับ